เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่น่ารักกันทุกๆคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bass Channel กันอีกเช่นเคยครับในวันนี้ครับผมจะมาทำการวิเคราะห์การปะทะกันระหว่างพลายงานิลและก็ก้านกล้วยนะครับมาดูกันซิว่าพระเอกของเราจะมีหนทางไหนนะครับที่จะสามารถเอาชนะพลายงานิลไปได้บ้างนะคลิปนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับฟังเลยนะครับผมจะไม่นับรวมตอนที่พลายงานิลนั้นเป็นร่างสัมภเวสีนะครับในฉากสุดท้ายนะผมจะไม่นับนะโอเคเราก็ไปเริ่มกันตั้งแต่แรกเลยนะครับก็จะเป็นการปะทะกันระหว่างพลายงานิลและก็ก้านกล้วยนะครับทุกคนในการเจอกันครั้งนี้นะครับพลายงานิลนั้นมาด้วยความแค้นนะครับส่วนก้านกล้วยพระเอกของเรามาเพื่อที่จะช่วยต้นอ้อกับกอแก้วลูกของเขานั่นเองครับอุปสรรคด่านแรกนะครับที่ก้านกล้วยต้องเจอนั้นก็คือช้างของหงสาจำนวนเยอะมากๆเลยนะครับแต่ด้วยความเป็นพระเอกนะครับและก็มีทักษะการต่อสู้ก้านกล้วยของเราก็เอาชนะมาแบบง่ายดายจนกระทั่งได้มาเจอกับพลายงานิลนะครับซึ่งจังหวะนี้ก้านกล้วยของเราก็เสียพลังงานไปเยอะมากๆเลยนะครับแถมยังห่วงลูกของตัวเองอีกด้วยและสุดท้ายครับก้านกล้วยก็โดน damage จากพลายงานิลจนกระเด็นเลยครับทุกคนซึ่งจังหวะนี้นะครับก็สร้างความเสียหายให้กับก้านกล้วยได้ไม่น้อยเลยแต่พลายงานิลยังไม่พอแค่นั้นครับเขายังโจมตีก้านกล้วยอย่างต่อเนื่องและเราก็จะสังเกตได้ว่าก้านกล้วยนะครับก็ยังคงมีแรงฮึดสู้พลายงานิลอยู่นะครับทุกคนแต่จะให้ใช้แรงเพียงอย่างเดียวก้านกล้วยก็ไม่ไหวครับด้วยประสบการณ์ที่สะสมมามากมายครับก้านกล้วยก็เหลือบไปเห็นเสาต้นหนึ่งและก็ได้กระโดดหลบออกมาทำให้พลายงานิลนั้นพุ่งชนกับเสาไปอย่างแรงเลยครับและจังหวะนี้แหละครับทุกคนมันคือช่องโหว่มากๆเลยที่จะทำให้ก้านกล้วยของเราสามารถเอาชนะพลายงานิลได้ แต่ก้านกล้วยของเราครับไม่สนใจที่จะไปสู้ต่อนะเลือกที่จะไปช่วยต้นอ้อกับกอแก้วนั่นเองและถ้าคิดกันเล่นๆนะครับถ้าเกิดว่าก้านกล้วยของเราไม่ไปช่วยต้นอ้อกับกอแก้วแต่เลือกที่จะเผด็จศึกพลายงานิลฉากนี้นะครับคนที่จะตุยนะก็เป็นพลายงานิลนะส่วนต้นอ้อกับกอแก้วนะครับก้านกล้วยของเราก็คงจะไปช่วยไม่ทันก็จะตุยไปตามๆกันนะครับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับทุกคนซึ่งก้านกล้วยก็ทำถูกแล้วนะครับทุกคนเลือกที่จะไปช่วยต้นอ้อกับกอแก้วนั่นเองและนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับเพื่อนๆคนไหนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย